เจริญธรรมน้องมุงมิง
ครูบาครับ ทำไมผมยิ่งเรียน ผมยิ่งเครียด ยิ่งทุกข์มากเลยครับ
อ๋อ ก็เป็นเพราะการศึกษาทุกวันนี้ ขาดวิชาศีลธรรม ขาดคุณธรรม จึงทำให้เด็กนักเรียน นักศึกษา ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญา จึงทำให้มีความโลภ ความโกรธ ความหลงเพิ่มขึ้น ถ้ามีคุณธรรมแล้ว จะไม่เครียด ไม่ทุกข์นะ น้องมุ้งมิ้ง
ครับ ครูบา ต่อไปนี้ผมจะมีคุณธรรม ผมจะรักษาศีลห้าให้ได้ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุขัง ยาวชลา สีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ